เดี๋ยวนะห้องมันไปไหน
เหลือคนหนึ่งครับผม
เหลือคนหนึ่งครับคุณเร็วๆครับ
มาแล้ว
ห้องสองห้องสอง
กดเลยครับ
ใครยังไม่ได้เข้าห้องพิมพ์ครับพิมพ์หน้าท็อกมีไหม ยังไม่ได้เข้าห้องพิมพ์หน้าท็อกนะ
ผมมาแล้วครับผมมาแล้ว
1025นี่ใครครับเนี่ย1025 1025นี่ใครครับเนี่ย
เดี๋ยวผม1025อยู่ในห้องไหมครับ
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
เห็นเกมเนี่ย
ทีหลังให้ใส่ตัวทีด้วยนะครับตัวทีเหมือนเพื่อนคนอื่นนะครับ ตัวทีแล้วก็ชื่อตัวเองนินจานะครับ ครับผมเข้าใจตรงกันนะเหมือนเพื่อนคนอื่นนะครับทีหลังจะไม่ให้เทสแล้วนะครับ โอเคครับพร้อมแล้วกดเลยครับ
นี่ถ้าเป็นพี่เทสนี่ เตะออกห้องเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ผมใจดีครับ
อ๋อใจแบบไม่ตามกฎนี้เขาให้ออกเลยนะ
ห้ามเล่นแฟดนะครับห้ามเล่นแฟด
กลางครับกลางขวาเนียนสองครับขวาเนียนสอง
แล้วก็ ใครไม่กดเข้ามาสละสิทธิ์นะครับถือว่าสละสิทธิ์
กลางหนึ่งครับ กลางครับกลางครับขวาสามครับขวาเนียนสามครับกลางหนึ่งครับ
ขวา
ขวาเยอะครับขวาเยอะ
สายตายหนึ่งครับ
กลางสองครับ
กลางกลาง
ขวาสามครับขวาเนียนสามครับ
อื้อหือ ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมา ขวาสองขวาสองขวาสอง
ข้างบนข้างบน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 
ขวาครับขวาครับ
กลางกลางกลางตัวนึง
ขวาครับขวาสองครับขวาสองมาครับ กลางสองครับ ขวาครับ ขวาเนียนนะครับขวาเนียน ยิงครับยิงครับ ยิงตัวครับ
อือหือ
กลางครับกลางกลาง ขวาครับขวาสองครับ กลางตายครับขวาสองครับขวาสองขวาเนียนสองครับ
ขวาตัวนึงขวาตัวนึง ขวาตัวนึง
อือหือ
ขวาไอ้ซ้ายครับซ้ายซ้าย
ดันออกมาครับดันออกมาไม่เล่นอยู่บ้านนะครับ
ดันออกดันออกช่วยกันหน่อยเร็ว
โอ้โหบนเป็นลิงเลย
ซ้ายครับซ้าย ซ้ายเข้าบ้านครับซ้ายเข้าบ้าน กลางสองครับกลางสอง
กลาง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 ขึ้นบนตัวนึง
บนสองครับบนสอง บนครับบนบน
กลางกลางกลาง กลางกลางใหญ่ กลางเจ็บเจ็บ ขวาขวา
ขวาหนึ่งครับขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
ดันออกมาดันออกมา
ขวาเยอะครับขวาเยอะกลางหนึ่งครับกลางหนึ่ง
อือหือ
ขวาเยอะขวาเยอะ
ซ้ายครับซ้ายซ้ายตัวกลางตัวครับ ซ้ายสองครับซ้ายสองซ้ายเข้าบ้านแล้วครับ ซ้ายตาซ้ายหนึ่งครับ ขวาสองครับขวาสอง ซ้ายมาครับซ้ายมา ขวาครับขวา เอาแก๊สปลาครับแก๊สปลาเลย
อือหือบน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 
ขวาครับขวาขวา
กลางกลางกลางหน้าฐานตัวนึงหน้าฐานสองตัวหน้าฐานสองตัว เข้าฐานแล้วเข้าฐานแล้ว
โอ้ยบนบนบน
ซ้าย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 
ซ้ายช่วยซ้ายหน่อยเร็ว
ฐาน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 อยู่ฐาน
กลางสองครับกลางสอง
กลางกลางกลาง กลางยังไม่ตาย
กลางครับ
กลางกลางกลาง ซ้ายสองตัวซ้ายสองตัว
ซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้า
โอ้โหยิงไม่ได้ ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาวิ่งมาฐานแล้วตัวนึง
ขวาครับขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะ กลางครับกลางกลาง ซ้ายมาซ้ายมา
โอ้โหซ้ายซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
ซ้ายตายใช่
อ้าทำนี้ กลางกลางกลางตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง ฐานเนียนฐานเนียนฐานเนียน
โอ้โหเข้าบ้านมาตัวหนึ่งอ่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน